สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 2 ของฮานอย เพราะว่าลาวสตาร์ลงให้แล้ว แตกสามตัวตดของล็อกจิกพารวย เป็นจังใด มีใครโชคใครหมานไหม ชอบจัดขัดผ่านพ่อแม่พี่น้อง ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ อันนี้จะเป็นฮานอย วันนี้วันที่ 29 นะคะ ฮานอยเมื่อวานนี้เลขเด่น เริ่มเดินแล้วพ่อแม่พี่น้อง เลขวิ่ง เลขรูด เลขเด่น เลขติดมาแล้ว 3 งวดติด แล้วก็เข้าสองรอบสามรอบพุ้นเด้ แตกบนล่างพุ้นเด้ หาลางเทื่อ เมื่อวานแตกบนล่าง รอบปกติ แล้วก็รอบเมื่อวานซืนวันที่ 27 ก็แตกบนล่าง แต่ว่าเข้ารอบกาชาด แล้วเมื่อก่อนแตกสองรอบ ไปรอบกาชาด แล้วก็รอบเฉพาะกิจเนาะ 3 งวดติดแล้ว ที่แตกแบบนี้ เข้าสองรอบ เข้าสองรอบแล้วก็สองรอบ น่าภูมิใจ หรือแตกบนล่าง อ่ะ แล้วก็ของดารามาดาม ช่วงนี้กำลังเดินดี เซียนเซียนก็เดินดีพ่อแม่พี่น้อง เซียนเซียนกำลังเดินดี ฮานอยเมื่อวานนี้แตกกันไปหลายคน ยกช่องเลยพุ้นน่ะ ของซองสุวรรณก็ไป ล็อกกิ๊กก็ไป ซอเชษชัยก็ไป VIP รอบสุดท้าย เข้าไว้หลายคนคัก อ้าว เบิ่งไปพร้อมๆ กันเลย ชอบของไผไปของผู้นั้นเนาะค่ะเนาะ ชอบของใครไปของคนนั้น เพราะว่าฮานอยมีทุกวัน สายขยันไปฮานอย ชอบจัดขัดผ่าน เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุด ไปต่อตามติด ชอบของผู้ใดเนาะ อย่าลืมจิ้มของผู้นั้น ทั้งวันเราต้องไปละรอบหนึ่ง เพราะว่าลาวพัฒนามื้ออื่นจั่งสิออก สายลาวพัฒนาก็ โอ้ย แตกกันสนั่นหวั่นไหวพ่อแม่พี่น้อง แตกกันสนั่นหวั่นไหว มื้อนี้มื้อใหม่ เดี๋ยวลาวพัฒนาเข้าไปชมทางช่องมาดามคำนวณแชนแนลเด้อค่ะเด้อ ช่องนี้จะมีลาวสตาร์ ลาวสามัคคี ฮานอย สามอย่างทุกวัน สายขยันไปทางนี้ไม่ต้องรอ มีทุกวัน มาดามให้วันนี้รูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 9 กับ 0 สองตัวสี่หาง 98 90 08 07 เบิ้ล 99 00 สามตัวสามหาง 908 907 990 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 08 07 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 908 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกจิกพารวยพ่อแม่พี่น้อง ของล็อกจิกพารวยคนสวยใจดี มื้อนี้ก็ไปอีกไปกันแทบทุกวันสายขยันไผสิไปตามต่อตามติด ยังไม่หลุดเนาะ อ่ะมื้อนี้มือไม่ไปต่อ ของเพิ่นลาวสตาร์แตก3ตัวตดไปแล้วล็อกจิกพารวยกำลังขยับ ล็อกจิกพารวยคนสวยใจดีให้มารูดลาวรูด4หน่อยหมู่บ้านของเพิ่นไปรอบ VIP 4224เนาะเข้าตัวเน้นตัวเจาะ ล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วย1กับ3 2ตัว4หาง14 16 34 36เบิ้ลจะเป็น33 11 2 3ตัว3หาง1 3 4 1 3 6 1 1 3 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่13 3 6 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว136แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของช่องสุวรรณกราบขอบคุณขอบคุณล็อกจิกเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆไปต่อเป็นล็อกจิกพารวยโอเป็นนั้น <laughs> ช่องสุวรรณโอ้ยเว้าคักเว้าเนี่ยเว้ากลับไปกลับมาเนาะมาดามเจ้า ของซองสุวรรณเข้าไปที่4884เขาตัวเน้นตัวจอเด้อค่ะเด้อเมื่อวานเนาะมือนี้มือไม่ตามต่อตามติดซองสุวรรณให้มารูด4หน่อยถึง5หน่อย0กับ2 2ตัว4หาง05 06 25 26เบิ้ลจะเป็น00 22 3ตัว3หาง025 026 002 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่05 25 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว025แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของทรงสุวรรณแล้วไปต่อ เป็นของใคร เป็นของช่อเชษชัย ของช่อเชษชัยกลับไปรอบ VIP คือกัน84 48ตรงๆเนาะแต่บ่ได้เข้าตัวนี้ตัวเจออากาศขอบคุณขอบคุณช่องสุวรรณเด้อที่ให้ตัวเลขเนาะไปต่อกับช่อเชษชัยไผเป็นแฟนครับช่อเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนใจดีให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย9กับ1 2ตัว4หาง92 93 12 13เบิ้ลจะเป็น99 11 3ตัว3หาง912 913 991 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 93 12 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 912 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะ ของเซียนหนุ่มก็ได้ไปรอบสุดท้ายคือกัน VIP เมื่อวานเข้าแต่รอบ VIP กัน เซียนหนุ่มก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะ 2442 เข้าตัวกลับ แต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับตามต่อ เซียนหนุ่มให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 3 กับ 4 เอ้ย 3 กับ 5 สองตัวสี่หาง 31 32 51 52 เบิ้ลก็จะเป็น 33 55 สามตัวสามหาง 351 352 335 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 32 52 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 352 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา เอา <laughs> เลขมีที่มาก็ไปคือกันพ่อแม่พี่น้องค่ะ ไปกันสู่คนตัวนี้ โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ่ะ เลขมีที่มาก็ผ่านรอบ VIP เหมือนกัน ไป 4884 แต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ เข้าตัวกลับเนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ เลขมีที่มาให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 0 กับ 2 สองตัวสี่หาง 06 07 26 27 เบิ้ลจะเป็น 00 22 สามตัวสามหาง 026 027 002 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 0 06 26 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 026 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของลับนางฟ้า เอ้า ว่ามันไปหมดสุคน ลับนางฟ้าเป็นจั่งใด คือบ่ไปนำหมู่ เครียดอันใดน้อ คือบ่ไปนำหมู่น้อ มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ขอโทษขออภัยเด้อ ของเพิ่นบ่ผ่านมื้อวานเนาะ วันนี้วันใหม่ไปต่อ ชอบกะจัดพ่อแม่พี่น้อง ชอบของไผจิ้มของผู้นั้น เพราะว่าบ่แน่เด้ มื้อนี้อาจจะเป็นของลับนางฟ้าก็ได้เนาะ อ้าว เลขลับนางฟ้าให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 4 กับ 5 สองตัวสี่หาง 47 48 57 58 เบิ้ลก็จะเป็น 44 55 สามตัวสามหาง 457 458 445 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 47 57 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 457 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร อ่ะ เป็นเลขเด่นบาดนี้ ยับมาบาดนี้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสิตามเลขเด่น ไปต่อไปนำกันมื้อนี้ เลขเด่นกับเลขติดรูด 4 หน่วยเนาะ เลขเด่นรูด 4 หน่วย วันนี้จะเป็นงวดที่ 4 บ่ เข้าสองรอบสามรอบอีกบ่เนาะ แตกบนล่างไหม เลขเด่นรูด 4 หน่วยมี 2 มี 3 มี 4 ตัวติดมี 5 มี 6 มี 7 จับคู่ก็จะได้เก้าหาง 25 26 27 35 36 37 45 46 47 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขเด่นรูด 4 หน่วย คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ